สวัสดีค่ะทุกท่านพิงกี้มาอยู่ที่รีสอร์ทนะคะพูลวิลล่าที่สวยมากๆอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะ สระว่ายน้ำใหญ่มีสระเด็กด้วยนะคะ เป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบแล้วก็พื้นที่กว้างมากๆ มี 4 ห้องนอนเนาะแล้วก็มีเตียงครบทั้ง 12 คนเลยนะคะ สามารถเสริมได้อีกถึง 15 คนเลยนะคะ เจ้าของบ้านตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ตอนนี้พิงกี้จะอยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะของรีสอร์ทนะ เป็นสไตล์พูลวิลล่านะคะสระว่ายน้ำส่วนตัวโต๊ะพูลนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำก็มีพื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากสระว่ายน้ำใหญ่ มีห่วงยางด้วยนะคะ มีสระเด็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่นั่งนะคะ ชิลๆปาร์ตี้มีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ชื่อว่ารีสอร์ทบับเบิ้ลพูลวิลล่านะคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนตัวเลยนะคะ จะเป็นบ้านสี่หลังมีมุมทำกิจกรรมนะคะ มีครัวแยกเป็นสัดส่วนอย่างดีนะคะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆนะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะบ้านสวยมากๆนะ ที่เห็นอยู่จะเป็นบริเวณของสระว่ายน้ำนะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ออกมาสวยมากนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ออกมาสวยมากแน่ๆเลยนะคะ ตรงนี้มีสระเด็กด้วยนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ สระว่ายน้ำประมาณ5คูณ10 เมตรเลยนะคะ5คูณ10 เมตรเลยนะคะ มีส่วนของห่วงยางที่นั่งปาร์ตี้นะคะน่าสนุกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวไม่ติดใครนะคะ บริเวณบ้านก็จะมีบ้าน4ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีห้อง ทำกับข้าวนะคะ ห้องครัวแยกต่างหากนะคะ ที่พิงกี้ยืนอยู่จะเป็นบริเวณของดาดฟ้านะคะ รับลมรับบรรยากาศนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้พาชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ บริเวณชั้น2นะ บริเวณชั้น2นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ประดับประดาด้วยไฟสวยงาม เดี๋ยวพิงกี้พาดูนะคะ ที่เห็นอยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ฝั่งนี้จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เดี๋ยวพิงกี้นะคะ จะพาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ร่มรื่นเขียวชอุ่มมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะคะโอเค เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำก่อนนะคะ นี่ก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะคะ ข้างล่างก็จะเป็น สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะสวยมากๆพิงกี้ชอบมากนะคะ ไฟเฟยประดับประดาสวยงามมากนะคะ เป็นพูลวิลล่าที่พิงกี้แนะนำอีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านเขาตกแต่งสวยมาก นะคะ ตกแต่งสวยมากนะคะ ดูที่นั่งเล่น นี่นะคะ ถ่ายรูปเชลฟงเชลฟี่นะคะ บิกินี่อย่างสวย สวยงามมากนะคะ มีถังน้ำแข็งให้นะคะ มีครัวโซนตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะโอ้ยสวยมากๆเลยนะคะ นะสวยจริงไม่จกตานะ ตกแต่งไฟก็สวยมีสระว่ายน้ำของสระเด็กด้วยนะคะ เป็นขั้นบันไดสระใหญ่เป็น slope นะ มีห่วงยางนะคะ สวยๆน่ารักน่ากระโดดน้ำมากๆนะคะน่ากระโดดน้ำมากๆเลยนะคะ บ้านสวยมากตกแต่งสวยมากเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ด้วยเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆสบายใจนะคะ นี่ถ่ายเซลฟี่มุมนี้ก็สวยไม่เบานะคะ ถ่ายเซลฟี่มุมนี้ก็สวยไม่เบา บ้านน่ารักมากๆนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพง พักได้ 12-15 ท่านนะคะ เสริมได้อีกนะ สวยมากนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้จะพาไปดูห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ทำกิจกรรมที่มีโต๊ะพูลมีที่อาบน้ำกลางแจ้งนะคะ แล้วก็มีคาราโอเกะนะ สวยมาก มุมไหนก็สวยนะ มุมไหนก็สวยนะคะ บ้านสวยมาก มีสระอย่างดีนะคะสระเด็กใสสะอาดกิ๊กเลย น่าเล่นเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ โอเคนะคะ ตกแต่งสวยนะ ตกแต่งสวย นี่ ห้องคาราโอเกะก็เก็บเสียงอย่างดีนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีคาราโอเกะนะ มีไฟทงไฟเทค มีโต๊ะพูลอย่างดี แอร์ตัวใหญ่มากเย็นฉ่ำเลยนะคะ ตกแต่งสวยมากนะ แล้วก็เก็บเสียงมากนะคะ สวยเนาะ ดูสิคะ แล้วก็ปาร์ตี้นะคะ ใครร้อนนะคะ ก็นั่งดูเพื่อนๆเล่นน้ำ แล้วใครอยากร้องเพลง ใครอยากเล่นพูลก็เล่นตรงนี้นะคะ ดีงามมาก มีตู้เย็นข้างในนี้เลย แช่เครื่องดื่มหยิบดื่มได้เลยนะ คือดีงามมากนะคะ คือแบบเจ้าของบ้านเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ มีไมค์ให้นะคะ ลำโพงก็ใหญ่นะ พิมพ์เพลงร้องนะ พิมพ์เพลงร้องเลยนะคะ ดีมาก ไฟเทคก็อลังการงานสร้าง มีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ พูดเลยว่าใครมาต้องชอบนะคะ พูดเลยนะ ว่าใครมาต้องชอบนะ น้องขนมปังหลับแล้วนะคะ น้องขนมปังหลับแล้วนะคะ แม่พามาดูพูลวิลล่าหลับก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูในส่วนอื่นๆนะคะ เนาะสวยนะคะ สวยสวยมากนะคะ สำหรับบ้านเพิ่งเปิดนะคะ ใครที่สนใจจองนะ รีบทักมาด่วนเลยนะคะ บ้านสวยเต็มวัยมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูในส่วนของห้องอื่นๆกันนะคะ นี่ บ้านสวยมากนะคะ อยากมาเองอยากมาพักเองพูดเลยพิงกี้อยากพักเองนะคะ น่ารักเดี๋ยวเอาไว้แบบว่ารอบหน้านะคะพิงกี้จะมาพักเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกก็อยู่ใกล้สระเลยนะคะ ห้องนอนแรกมี2เตียงมีที่นอนเสริมด้วยนะคะ มีผ้าเช็ดตัวเป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะ ผ้าเช็ดตัวแบบที่นอนอย่างดีนะคะ ที่นอนอย่างดีห้องนี้ก็จะติดสระว่ายน้ำนะคะ ห้องนี้นอนได้เลยนะคะ 5-6 คนนะ มี2เตียงแล้วก็มีที่นอนเสริมสำหรับคนที่มาเกินนะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวมีทีวีด้วยนะคะ ห้องน้ำในตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นแยกเปียกแยกแห้งนะคะ สวยงามนะคะ บ้านสวยงามน่าพักมากๆนะคะ น่าอยู่มากๆนะ ประดับไฟตอนกลางคืนจะแบบสวยงามมากนะคะ ตอนกลางคืนจะสวยงามมากนะคะ ฟังก์ชันครบมากนะคะสระว่ายน้ำก็ใหญ่นะ เจ้าของเขาปรับปรุงใหม่นะ สวยหรูมากนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูอีก ห้องนอนหนึ่งนะ มีที่จอดรถให้นะคะ สวนสวยมากนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเลยก็คือห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งมีทีวีทุกห้องเหมือนกันนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะ เป็นห้องแอร์นะคะ มีที่นอน5ฟุตเสริมนะคะ ห้องนี้ก็นอนได้4ท่านเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวเลย โอเคนะ เปิดออกมาก็เจอสระว่ายน้ำ ก็คือแบบว่าแยกเป็นหลังๆแต่แบบเป็นส่วนตัวเลยนะคะ เหมาะสำหรับแบบว่ามาเที่ยวแบบหลายครอบครัวเนาะสวยเนาะ ชอบมากเลยนะคะ ห้องที่3นะคะ ห้องที่3ก็เหมือนกันเตียงใหญ่6ฟุตมีทีวีทุกห้องเป็นแอร์ทุกห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัว แล้วก็มีที่นอนเสริมสำหรับคนเกินนะคะ ที่นอนก็เป็นที่นอนอย่างดีนะคะ ที่นอนนุ่มพิงกี้ลองนั่งดูแล้วนะ แล้วก็ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากลูกค้าค่ะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากเลย สวยมากๆเลยนะ โอเค แล้วก็ห้องสุดท้ายก็จะอยู่ถัดมา มีมุมเชลฟี่ ตรงนี้เป็น ที่จอดรถ มุมเชลฟี่ก็มีตรงนี้นะคะ ที่นั่งแบบว่ารอบๆนะคะ จอดรถในบ้านได้ประมาณ 3-4 คัน แล้วก็หน้าบ้านอีกยาวๆนะคะ หน้าบ้านอีกยาวๆนะคะ ส่วนห้องสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องสุดท้ายจะมี2เตียงนอนได้4ท่านเลยนะคะ สามารถเสริมได้อีกนะคะ เป็น มีทีวีทุกห้องเป็นห้องแอร์นะคะ นี่ แล้วก็มี ห้องน้ำในตัวนะ มี4เตียงนะคะ บ้านสวยมากนะคะ อันนี้จอดรถได้ นะคะ อันนี้จอดรถได้เลยนะคะ อันนี้จอดรถได้นะคะตรงนี้เป็นลานจอดรถได้เลยนะคะ ประมาณ 3-4 คันแล้วข้างหน้าอีกยาวๆนะคะ บ้านสวยนะเดี๋ยวพิงกี้ไปจบไลฟ์ที่สระว่ายน้ำ นะคะแต่เรายังไม่ไปดูห้องครัวเดี๋ยวพิงกี้พาเดินไปดูห้องครัวก่อนนะคะ คือแต่ละส่วนแยกเป็นสัดส่วนอย่างดีนะคะ มาเป็นครอบครัวได้สำหรับใครที่แบบต้องการความเป็นส่วนตัวแต่ก็อยากทำกิจกรรมพบปะกับเพื่อนๆนะคะ นี่ทางเดินเขาก็แบบ ทำไว้อย่างดีนะคะมีแบบว่าเก้าอี้ทานอาหาร นะคะอันนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างมีซิงค์ล้างจานนะคะอุปกรณ์ครัวครบครันนะคะห้องครัวก็มีแอร์อุปกรณ์ครัว นะคะอุปกรณ์ครัวก็ครบครันนะคะมีแบบว่าอุปกรณ์ครัวครบเลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าครัวนะคะหม้อหุงข้าวนะคะครัวพร้อมอุปกรณ์ครบมากมีเตาแก๊สให้นะคะตู้เย็นตรงนี้ก็จะเป็นมุมครัวนะคะ แยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่กำลังหาบ้านสวยๆนะคะ ใกล้ปิดเทอมแล้วใกล้สิ้นปีแล้วกำลังมองหาบ้านนะหลังนี้ตอบโจทย์มากสวยมากๆนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากสวยมากๆนะคะเดี๋ยวพิงกี้นะคะจะใส่รายละเอียดให้ข้างล่างไลน์นี้นะคะสามารถ inbox มาสอบถามวันว่างได้นะคะ บ้านสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมถ้าอยากเห็นบ้านสวยๆอีกนะคะกดติดตามเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวพิงกี้พาดูหลังสวยๆอีกเยอะเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะเดี๋ยวพิงกี้ไปก่อนเดี๋ยวไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ ห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ห้องแอร์เย็นฉ่ำนะคะเอ้าตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอคะ bye bye นะคะ bye bye นะคะ คุณปังตื่นแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ bye bye นะคะ